น้ำมันพี่น้องทำไมนี้มันเปลี่ยนแปลงเป็นระบบพังพืชแล้ว มันไม่ใช่โรคมันเป็นระบบน้ำมันมันเป็นระบบพ่อแม่พี่น้องได้เห็นกับตากันได้เลยถ้าท่านอยากที่ให้ทำการจะเป็นให้กันได้เลยนะครับแต่ว่าท่านที่เอาไปสู้ไปตาก็เป็นน้ำยาระบบละลายพังพืชมาตามพิสูจน์แต่ผมมาให้พ่อแม่พี่น้องได้พิสูจน์ก็ผมมาจะย้ำบ่อยๆตรงไหนที่ว่าผมเคยไป
อันนี้ต้นเท่าไหร่ครับแบบนี้
ครับ กะทิน้ำหอม200ถ้าน้ำหอมเตี้ย100เดียว จากสายพันธุ์แท้เลยจากนครปฐมเลยครับ
ตามใต้น้องบางทีประชาจาร
จะได้ปีละครั้ง
ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้มั่นใจว่าอ้อหมอคนนี้ไม่ได้ลบเลียงนะครับเพราะว่าน้ำยาระบบละลายพังผืดของผมจะจ่ายได้ตามที่ว่าผมบอกคุณ
มัน คนสีก็ปีละครั้งแต่อร่อยมาก 150 ไม่ไอตัวไหน
นะครับไม่ใช่ว่า
มันคนสีไม่คล้ายมหาชนกลูกมันยาวลูกมันแดง
พอเจ็บอยู่ในหัวข้อ ท่านบอกว่ากระดูกเสื่อมกระดูกทรุดวันนี้ต้องทดลอง
ลูกมันจะออกแข็ง ใช่มหาชนกมันคนละ
นะครับไม่ใช่ว่าผมโตแย่กับใครถ้าเรื่องเข้าใจว่ากระดูกเสื่อมผมจะไป
ดูก่อนได้นะครับ
เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้อง
ครับ โกโก้นั้นต้นเท่าไหร่ครับ
ได้แน่ใจว่าหมอคนนี้ได้ทำการรักษา
ชมพู่ 80 บาทครับอ๋อโกโก้เหรอครับ
โกโก้
ระบบพังผืดได้ตรงตามเป้าหมายครับ
โกโก้60 บาทครับ
เพราะว่าใต้ว่าเจ็บอยู่ในหัวเท้าเจ็บอยู่
สายพันธุ์
โกโก้เหรอไม่พี่บอกว่าโกโก้แล้วสายพันธุ์อะไรครับ
ในเท้าเรา ตอนฟาดเท้านี่ถึงตามใต้หนองแก๊กแก๊กแก๊กลั่งไล่ติด
โกโก้ลูกผสมชุมพร
ชุมพร
ครับผม
ชุมพรหนึ่ง
ลบ
ใช่
ก็ได้บางทีระบบพังผืดโดยตรงนะครับเพราะว่า
ได้นั่นแหละ
พังผืดนี่มันใส่กองยิ่งข้อที่สี่ที่ห้าถึงจะ นี่แต่ว่าติดหน่อยๆ
ลมควัน แต่ถ้าริมถนนจะไม่ค่อยมีรากมันออกเยอะที่กรีดออก
พอที่ไอ้มันก็เจ็บไม่มาก
ตะขบนี่ต้นเท่าไหร่
มันติดระบบไปเลย
พันมัน
ตะขบ120เอาไปร้อย
ระบบ
อันนี้กิ่งพันมัน
เดียวครับ
จะ
ครับ
อันนี้ตอมัน
ไม่จ่ายเพราะ
มี
ทับมัน
มันเจ็บ
ตะขบบ้าน
คือมันคืน
เกิดจาก
ตะขบ
ไปแล้ว
การเจ็บเจ็บชุบชุบเติมกันนั้นนี่ติดระบบพังผืดที่ว่าผม
อืม ตะขบ เอวิวนั้นต้นเท่าไหร่ครับ
จาก 150 220
150 บาทครับ
อ๋อ
ก็เป็น 200 ตัวนี้ 70กับ 150
ดูแลไม่ยากนะปลูกไว้แดดได้ครับตัดต้นเป็นพุ่มเตี้ยๆมันออกลูกไวอยู่เหมือนกัน
70กับ 150 มะม่วง
อืม
ข้ามาทดลองกับน้ำยา
150 บาท
อันนี้ต้น
ระบบละลาย
420 400
เท่าไหร่นะครับ
150ครับผม
420
150
หรือว่าถ้ามันมีมุมไหนก็
ตะขบ
ตะขบต้นหนึ่งนะ
มุมหนึ่งก็จอดก็ได้เดี๋ยวผมไปให้
อ่า
ได้
ได้
แต่ว่าตะขบบ้านทานอร่อยกว่าถ้าในความ
หอมหัวเต็นท์นั่นแหละไม่ต้องแขวนมาสุกนี่หรอก
อ๋อ
ชอบผมเพราะเปลือกเขาบาง
ข้อเลย นี่ติดระบบ
ครับ
แต่ตะขบยักษ์ลูกได้ลูกใหญ่
พังผืดข้อต่อถ้าเป็นพังผืดข้อต่อ
อ๋อ
เวลาทานอะมัน
นี่มัน
ได้ยังผมอยู่ถึงวันที่
กึ่งทาน
อ๋อตะขบ
27นู่นแหละ
เนื้อมันจะฉ่ำ
บ้านนะครับ
เพราะว่างานหมด26ขายต่ออีกวันหนึ่ง
กระดูกมันเสื่อมแหละให้คันเลยเพราะว่าไม่ให้กระดูกมันตกกันเราขยับ
จริงๆฉีดไล่แมลง
ขอบคุณครับ
ไล่หนอนเป็นน้ำส้มควันไม้ก็ได้แล้วไม่ชอบสารเคมี
สด
ครับ
มันแรงมัน
ฉีดสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้
ขอบคุณครับเอาไว้นี่ก่อนนะ
ตัวไม่ค่อย
150อันนี้ร้อยเดียวเป็น250 บาทครับเอาอะไรเพิ่มไหม
วันนี้
เดี๋ยวผมดู
ผมเอามาทดลองตู้ทดลอง
ผม
มันปลูกเหมือนมะพร้าวทั่วไปแต่แค่เวลาเป็นกะทิมันไม่ได้เป็นทั้งทลาย
อ๋อ
ไม่ได้มีที่ไหนเป็นหมดไอ้พวกโฆษณาที่บอกเกิน 100% นั้นมันไม่มีจริงอยู่แล้ว
ครับ
ครับแต่ว่าเวลามันเป็นมันจะเป็นฝั่งตะวันออกฝั่งไหนที่ว่าโดนแดดเยอะเอาฝั่งนั้นไว้แต่ว่าฝั่งไหนร่มๆตัดอ่อนมาเป็นน้ำหอมมันจะได้สองอย่างตัดอ่อนได้น้ำหอมใบแก่เป็นกะทิ
ครับ
ยาได้
ครับผมแล้วตัวนี้ถ้าอยากให้มันเป็นกะทิเยอะขึ้นสายพันธุ์เดียวกันอยู่ใกล้ๆกันเพราะที่สวนที่เป็นกะทินครปฐมเขาจะปลูกเป็นแถวเลย
อ๋อ อืม
นานๆไปมันจะผสมช่วยผสมต่อกันโอกาสเป็นมันจะไม่ต้องลุ้นเยอะอะ
ครับ
ครับ เป็นแน่นอน
แต่ของผมต้องแยกให้มันชัดเจนเลยไม่งั้นเราดูไม่ออกจริง
เพราะของเรามาขายงานเกษตรงานนครมาขายอยู่3งานแล้วงานหลักก็ท่าศาลาทุ่งใหญ่แล้วก็มานี่
ครับส่วนมากมันจะเป็นแบบนี้นะแต่เขาเอาผ้าแบบนี้มาใส่
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นน้ำหอมที่ส่งให้
นั่น
แล้วก็ไปอัพราคาเอา
ลูกค้า
ใช่ใช่
บางทีผมอาจจะมีส่วนลด
จริงๆ สังเกตดูหัวเขาจะออกเป็นน้ำตาลไหมครับถ้าลูกอื่นเขย่าแล้วมีเสียงน้ำอ่ะแต่ว่าถ้าลูกในทลายนั้นนะถ้าลูกไหนเขย่าแล้วไม่มีเสียงน้ำมันลูกนั้นจะเป็นกะทิ
อืม
อ๋อ
ใช่
ครับ
ต้นนี้สวยต้นนี้คนใหญ่นะ
ทลายหนึ่งเป็นสักลูกสองลูกก็
ครับ
เวลาลงไม่ต้องลงลึลึกนะ
เก่งแล้ว
อ๋อ
แค่ครึ่งลูกพอ
เขาปลูกก็
ค่อนลูก
ลงไปอย่างนี้ก็ได้ครับหรือว่าดูว่ารากเขาออกรากเขาจะออกช่วงตรงนี้ครับ
จ้ะ สอบถามได้นะครับ
ครับ
ลงไปแค่ครึ่งลูกเอียงไปทางทิศตะวันออกอ่ะ
พี่หาพันธุ์ไหนดูก่อนนะครับ
อืม
มันต้นมันจะโตไวกว่า
ครับผม
ไม่ต้องลงดินกลบถึงโคนนะไม่งั้นต้นมันจะโตช้าช่วงหน้าฝนเนี่ยหน้าลงปลูกไม่ต้องรดน้ำบ่อยฝรั่งเหรอครับ
ครับผม
จ้ะถ้ามันตัวนี้มันจะเป็นพันธุ์หวาน
ถ้าเป็น ศรีสะเกษเหรอครับ
มันจะ
ใช่
หรือว่าหงประสือหงประสือ80
ไม่ฝาด
บาทศรีสะเกษ250ไป200ถ้วนแล้วก็แดงอโยธยา150 บาทครับ
ใช่มันจะเพี้ยเลยจ้ะแล้วออกตลอด ทนน้ำทนแล้ง
มันไส้แดง
ครับผมไส้แดง
น่าจะเป็นแบบนี้
ตัวนี้ไส้แดงเปลือกเขียวครับถ้าเป็นตัวศรีสะเกษกับแดงอโยธยาจะแดงทั้งลูกทั้งใบเลย
อ๋อ อ๋อ
ทั้งเปลือกทั้งข้างในเลย ตัวศรีสะเกษเบอร์3มันจะออกลูกง่ายออกลูกดกครับแต่ว่าตัวแดงอโยธยารสชาติเขา
ครับ
มะม่วงมีหลายสายพันธุ์เลย
จะดีกว่า ตัวหงประสือก็มันชอบทิ้งดอกเวลามันติดดอก
อ๋อ
ช่วงเวลาเขาติดดอกก็ไม่ต้องไปรดน้ำ
อ๋อครับ
ใช่ปล่อยไปก่อน
ครับ
พอรดน้ำเยอะบางทีดอกมันร่วง
อ๋อ อันนี้สักต้นก็ได้
ไม่งั้นถ้าอยากให้ติดดอกเยอะตัวหงปอเสือ เวลาอยากให้มันติดดอกอะโน้มกิ่งออกข้างครับ
อ๋อ
แบะออกข้างแล้วก็ปักไม้มัดเอาไว้
ครับ
แล้วมันจะติดลูกง่ายใช่แบบนั้นมันจะติดลูกได้ดีกว่า
อ๋อ ครับ
ถ้าอยากให้เป็นพุ่มเยอะๆตัดยอดนะเวลาตัดยอดเขาจะแตกกิ่งมาเป็นกิ่งคู่แล้วมันจะออกลูกง่ายดี
ครับผม
เวลายิ่งกิ่งเขาเยอะเขาจะออกลูกได้เยอะกว่า
อืม
ต้นนี้นะ มาเที่ยวงานเดือนสิบนะ
ใช่ครับใช่
ตั้งใจมาเที่ยวเลยใช่ไหม
อืม
งานวลัยลักษณ์ก็ไปขายมานะ
ขอพื้นที่ดิน
ลองดู
อ๋อ
ลองดูแล้วก็แต่งกิ่ง
มาหลายคนเหรอ
ครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับ
มันจะแตกตารอบๆโคน